มาเที่ยวสวนผึ้งต้องมาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ
สวยมาก โอ้โห สวนผึ้งไฮแลนด์ วันนี้มาเที่ยวตลาดไกวเปลนะคะ
วันนี้ Tong Na Nart จะพาไปเที่ยวสวนผึ้ง ราชบุรีนะคะ ผ่านตัวจังหวัดราชบุรีต้องห้ามพลาดแวะตลาดเก่าราชบุรีที่กำลังดังอยู่ในกระแสตอนนี้นะคะ
มาราชบุรีก็ต้องมีโอ่งราชบุรีใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดเก่ากันนะคะ
ตลาดเก่าราชบุรีหรือโอนทาวน์กำลังดังเป็นกระแสตอนนี้ จะคึกคักมากในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ร้านค้าจะเปิดเต็มทุกร้านเลยค่ะ ดูจากสไตล์การตกแต่งร้านของกินและขนม ดูเหมือนว่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่มากๆนะคะ
ค่ะอ๋อเขามีชื่อตรงนี้นะคะทาร์ต original ทาร์ตไข่นูเทลล่า
ตรงนี้จะเป็นอาลัว
นี่คือผักกากรอง อันนี้ก็เป็นลูกชุบเนาะ
ทั้งสวยและอร่อย หวานน้อยกำลังดีค่ะ เสาร์อาทิตย์มาเที่ยวกันได้นะคะ ตลาดเก่าราชบุรีค่ะ
หมูเรียงศาลเจ้าใช่ไหม อ๋อนี่สวยทุกคนเลยอ่ะ อ๋อที่นี่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวและก็ก๋วยจั๊บนะจ๊ะ ว้าวนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ไปสวนผึ้งตามถนนสาย 3208 ว้าว สวยนึกว่าอยู่เมืองนอกนะคะเนี่ย
มัชคายา
เป็นชื่อที่พักค่ะ ถนนสายนี้วิวสวยมาก
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
มีรถบริการส่งถึงบ้านพักนะคะ อีกว้าวไปกับสวนสวยในช่วงปลายฝนต้นหนาว ดูต้นไม้ใบหญ้าสิคะ เขียวขจีไปหมดเลยค่ะ สดใสสบายตาจริงๆค่ะ นู่นเห็นแล้วค่ะ ห้องอาหารเช้าริมสระน้ำของเรา มาวันธรรมดาคนน้อย ทางโรงแรมอัปเกรดห้องพักให้ฟรีค่ะ แถมเครื่องดื่มที่บาร์และตู้เย็นทานฟรีด้วยจ้า ห้องพักก็ตกแต่งน่ารักด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ
มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้บ่าย 3:30ค่ะ แต่เหมือน 5 โมงเย็นนะคะ มีเวลาไปสำรวจที่เที่ยวอย่างเวเนโตสวนผึ้ง ป้ายตรงทางเข้าน่ารักดีนะคะ แต่ไม่ได้เข้าไปชมด้านในนะคะ เวเนโตเปิดทุกวัน เวลาปิดเปิดตามนี้นะคะ คิดอะไรไม่ออกไปทานข้าวดีกว่าค่ะ มีหยุดวันอังคารนะคะ รสชาติอร่อยใช้ได้นะคะ ราคาก็ปกติค่ะ ก่อนถึงที่พักแวะซื้อน้ำปั่นค่ะ ร้านดูน่ารักดีนะคะ
ฝากร้านกาแฟนะคะ เล็กๆริมทางสวนผึ้งค่ะ อยู่ใกล้กับครัวช่อมะขามค่ะ แล้วก็ทางผ่านไปมีน้ำพุร้อนบ่อคึงค่ะ ช่วงเทศกาลปลายปีเปิดทุกวันค่ะ ไม่ใช่เทศกาลประมาณกุมภามีนาก็จะเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ขวัญใจคาเฟ่ค่ะแอนทรีพอมีต้นไม้ขายด้วยค่ะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ เอาไว้โชว์
ขายไหม
มีราคา 50 บาท 30 บาท 25 บาท เวลาลูกค้ามีน้องหมาน้องแมวมาส่วนมากก็จะชอบนั่งโซนด้านนอกกัน
คืนนี้กู๊ดไนท์นะคะ
อรุณสวัสดิ์ที่สวนผึ้งนะคะเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมวิวนะคะ นี่เป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็บ้านพักก็ตามนี้เลย ที่นี่เขามีกล้องส่องทางไกลด้วยนะ ไว้สำหรับดูวิวตรงนู้นนะคะ มีอาหารเช้าเรานะคะ ขนมปัง มีข้าวต้มนะคะ มาทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ โอเค ว้าว เขาบอกว่ามาเที่ยวสวนผึ้งต้องมาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ แล้วเราจะเห็นหมอกสวยๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสระเด็กนะคะ นี่ดูวิวก่อน โอ้โห วิวหลักล้านนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปเที่ยวต่อค่ะ
ที่พักสะอาดและหลับสบายมากค่ะ เมื่อคืนฝนตกภาวนาว่าตอนเช้าขอให้เจอหมอกสวยๆ เช้านี้ก็ได้เจอจริงๆด้วยค่ะ
เมื่อคืนเราพักที่อัชคายาบูติกรีสอร์ทสวนผึ้งนะคะ สุดยอด
มาสวนผึ้งอย่าลืมมาพักที่อัชคายานะคะ
เช็คเอาท์เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อนะคะ กำลังจะผ่านครัวช่อมะขาม กับขวัญใจคาเฟ่แอนด์ทรีที่ด้านซ้ายมือนะคะ ถนนสายนี้จะมีบ้านพักและคาเฟ่เรียงรายอยู่เป็นระยะระยะนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอยู่แถวนี้เยอะมากค่ะ วนเวียนอยู่แถวนี้ได้ทั้งวันค่ะ จากจุดนี้ไปตลาดไกวเปล 3 กิโลเมตร โอ๊ะป่อยก็ 3.7 กิโลเมตรค่ะ
อ๋อ นี่ของเสนาลิง
มีที่เที่ยวแนวผจญภัยหรือ adventure ด้วยนะคะ
วันนี้เราจะมาเที่ยวตลาดกลางป่ากันนะคะ วันนี้มาเที่ยวตลาดไกวเปลนะคะ นี่โอ้ ร้านกาแฟนะคะ มีมุมให้นั่งด้วย สวยมากเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห อินฟลูเยอะมาก โอ้โหเขามีกุยช่ายปากหม้อนะคะ โอ้ <laughs> สวย ตลาดนี้เขาเรียกชื่อตลาดอะไรนะ
ตลาดไกวเปค่ะ
จ้าหรือ
ฝากทุกคนมาอุดหนุนตลาดไกวเปด้วยนะคะ
จ้า ตลาดไกวเปล นี่เป็นเหมือนกับ ไวน์หรือเปล่าวิสาหกิจชุมชนเหมือนเปลเลย ก็มันหวานญี่ปุ่นนะคะ โอ้มะขามป้อม20 บาท จ้าเชอร์ซียาหรือตลาดไกวเปลนะคะ โอ้เขามีอย่างนี้ให้ด้วยนะ ตลาดไกวเปลนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูตลาดกันนะคะ ตลาดไกวเปลนะคะซาลาเปาฟักทอง ตลาดไกวเปลนะคะ เขาก็จะผูกเปลไว้ตามต้นไม้นะคะ สามารถมานอนเล่นได้นะคะ
ตลาดไกวเปลเชอร์ซียาตลาดชุมชนคนกะเหรี่ยง อยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะคะ
ศึกษาเหรอ
นำวิถีชีวิต ศิลปะและตลาดมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้ลงตัวมากๆค่ะ
อยู่ที่ตลาดเชอร์ซียาหรือตลาดไกวเปลนะคะ อยู่ที่สวนผึ้งนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ
มาสวนผึ้งทั้งที ต้องห้ามพลาดกิจกรรม adventure นะทุกคน เล่น zipline The Backyard สวนผึ้งมาตรฐานความปลอดภัย 100% brief ก่อนเล่นจาก staff อุปกรณ์รับน้ำหนักได้ถึง 2 ตัน น้ำหนักเรา 60 กิโลเอง จิ๊บจิ๊บฐานแรกเบาๆ ใกล้ๆ เตี้ยๆ ไปก่อนจ้า
The Backyard นะคะ มาเล่นได้สนุกมาก เยี่ยม
ขากลับแอบเห็นโมเรด้าคาเฟ่นั่งแช่ขาอยู่ในน้ำกันเลย สวนผึ้งรอบสองต้องมาแน่นอน ที่เที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของสวนผึ้งต้อง The Scenery Vintage Farm ค่ะ
Scenery Vintage นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Scenery Vintage Farm นะคะ นี่ ที่เขาก็มีกิจกรรมสุดฮิตนะคะก็คือเป็นการขี่ม้านะคะกิจกรรมป้อนหญ้าแกะนะคะ นี่เขามีที่พักด้วยนะคะ ไหนดูจิ มีกิจกรรมยิงธนูด้วยนะคะอ้าวใครเนี่ย
The Scenery Vintage Farm เป็นฟาร์มสไตล์ยุโรปนะคะ มาเที่ยวได้ทุกวันและทุกวัยค่ะ อาหารการกินและการต้อนรับดีมาก กลางวันก็ฝากท้องกับคาเฟ่ที่นี่อร่อยมากค่ะ
สปาเกตตี้ปลากระพงนะคะ พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ โอ้
ขากลับกรุงเทพเป็นทางผ่านอยู่แล้วแวะอีก2ที่ค่ะ
ว้าวสวนผึ้งไฮแลนด์
การจัดสวนของที่นี่เป็นทั้งสไตล์ยุโรปและญี่ปุ่นค่ะ
เข้าชมยีราฟนะคะทางนี้นะคะ
อาหารให้ยีราฟค่ะคือแครอทค่ะ
อ๋อ คือแครอทนี่คืออาหารยีราฟนะคะเราจะไปให้อาหารยีราฟนะคะ ว้าวรู้ได้ใช่ไหมว่าฉันจะให้อาหารเธออ่ะกิน มาตามมาแล้ว กิจกรรมระบายสีนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าชมสวนญี่ปุ่นกันนะคะโอ้ เพลงญี่ปุ่นมาเลย ซากุระเดี๋ยวไปดูสวนกันนะคะ หงจริงๆ หันหน้ามาทางนี้หน่อยสิคะ มีซากุระด้วยนะคะ
ที่นี่เป็นสวนสัตว์เล็กๆที่มาเที่ยวได้ทั้งครอบครัวค่ะ ขาออกผ่านร้านเช่าชุดยูกะตะและจำหน่ายของที่ระลึกค่ะ
ก่อนกลับแวะโมไอคอฟฟี่นะคะโอ้มีให้นั่งแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย <laughs> สวัสดีค่ะอู้หอมกาแฟเค้กส้ม มัทฉะถั่วแดง แวะที่โมไอสวนผึ้งนะคะเห็นผึ้งไหมคะโอ้ยน่ารัก
ไม่นึกเลยว่าสวนผึ้งจะน่ารักน่าเที่ยวขนาดนี้ แถมได้ทดลองทำสิ่งใหม่เรียกว่าเที่ยวแบบลืมแก่ไปเลยค่ะ ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะคะ
มาราชบุรีก็ต้องมีโอ่งราชบุรีใช่ไหมคะ จังหวะของชิงช้าถอยให้กางแขนได้ กางแขนได้เลยครับ อย่างนี้นะ กางแขนได้เลยใช่ครับ กางแขนยาวเลยก็ได้ครับ โอเค ใส่ผมหน่อยฮะ ใส่ผมโฆษณาพอแล้วสองนิ้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ